ไร
อ่ะเดี๋ยวอันนี้
ยากง่ายอย่างไร
เดี๋ยวจะมาดูซ่อมเจ้าคาดีตัวนี้กันนะ
และอะไร ควร
เก็บไปหน่อยแหละ
ต้องเป็น
อาการมาเฟสไม่แสง นะ
และการที่ใครสักคน
นี่เดี๋ยวเรามาดูแนวทางมาวัดกัน ความจริงผมจะถ่ายไส้นู้นไว้ดูด้วยไอ้ไส้บิด
มา คอยกล่าวคำขนาดตน
เดี๋ยวว่าไส้ตัวนี้แหละ
อย่างไร
ดูกันไปสี่ห้าชิ้นงานแล้วอ่ะนะ
ว่า เป็นที่
ก็นี้ก็คือเหมือนเดิมอ่ะ
สำหรับ
เอาพุทพังพาไฟพังได้พังพวกนี้พังก็เหมือนเดิมหมดนะ
ชีวิตของเราที่เกิดมา ก็จะ
มันก็โละมันก็หมดพังก้อนเดียว
เป็นประโยชน์ถ้าเรารู้จัก
นะ แล้วก็เมื่อวานก็
ที่จะฟัง ที่จะ
ตัว
คอยชี้โทษ
มาแปลงไม้ก็ทำให้ดูไปแล้ว
คอยกล่าวคำขนาดเรา
นะ ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยน
ด้วย สติด้วยปัญญาเมตตา
ขยับขยายไปเป็น ที่ใช้เฟสเบอร์ใหญ่กันบ้างนะตัวนี้ก็
กล่าว
ร้อยแอมป์นะตัวนี้ก็ร้อยแอมป์สองศูนย์ห้า เหมือนกันนะ
ธรรมะตรงนี้
นี่ศูนย์หกสี่
นำมาเป็น
นะ
เบื้องต้น
อันนี้เสร็จแล้วก็ปล่อยก่อน
จะเห็นว่า ว่าเป็น เป็นอย่างไร
เราจะมาเข้าดูอันนี้ต่อก่อนอื่น เราจะซ่อม เราก็ต้องถอดเข้ามาก่อนนะ ตอนนี้เดี๋ยว ให้ถอดออกมาล้างเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนให้เกลี้ยงก่อนมันเปื้อนอยู่
ผู้ชี้ขุมทรัพย์
นะ
อานนท์
ของหาอะไรมาใส่น็อตให้เรียบร้อย
เราไม่ปัญญา พวกเลว
อ่ะ ถอดเฟสออกให้หมดอ่ะเกตถอดออกให้หมดนะ
อย่างทนุถนอม เหมือนพวกช่างหม้อทำแก่หม้อ
เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนไดเลยนะตามที่บอกเปลี่ยนไดไปก่อนเฟสพังได้พังแน่นอน
อานนท์ เราจับขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีอยู่
ไม่ต้องห่วงนะ เครื่องมือเครื่องไม้ก็
อานนท์
มิเตอร์ scope
เราจะชี้โทษแล้วชี้โทษอีก
นะ เตรียมไว้พร้อม
ไม่มีอยู่
ใครจะฝึกฝนงานซ่อมนะ
ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสาร
ชอบดูก็แล้วแต่
ผู้นั้นจักพ้นทุกข์ได้
หรือจะเรียนฟรีก็มาที่ร้านเสาร์อาทิตย์ขนเครื่องมาเองนะ
คนเรา
สอนให้ฟรี
ควรมองผู้มีปัญญาใด
นะ
ๆที่คอยชี้โทษ
ชิ้นงานที่นี่ไม่มีให้นะ
คอยกล่าวคำขนาบอยู่เสมอไป
หรือใครมีกำลัง ชอบของไวก็เสียเสียเงินก็มีนะ
ว่าคน ไม่ใช่ขุมทรัพย์นะ
ไปนึงก็ประมาณแปดพัน
ควรคบบัณฑิตที่เป็นเช่นนั้น
นะไปรู้ ทางลัดไปเพื่อก็ไปต่อยอดเอา
ผู้คบหากับบัณฑิตชนิดนั้นอยู่
หรือซื้อซื้ออ่างก็มีอ่ะ
ย่อม
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปถอดไปเรื่อยก่อน เดี๋ยวมาดูแนวทาง ตอนนี้เราก็มาลื้ออยู่ข้างล่างนะ ก็เป็นขุยเป็นอะไรเยอะเดี๋ยวมันจะคันมาโต๊ะมาโน้ตมา เสร็จแล้วก็ ถอดถอดถอดออกมาโอ้ ละลายหมดแล้ว <coughs> นะ ก็เดี๋ยวถอดออกก่อนละกันเดี๋ยวเข้ามาดูต่อนะแป๊บนึง จะเห็นนะ คราวนี้ก็ ผมถอดเฟสที่มันเสียหายออกไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวก็ล้างด้วยทินเนอร์สักแป๊บนึงเดี๋ยวคงจะแห้ง แล้วก็ไป เอาอาร์เกตเนี่ยที่มันไหม้ออก ตรงไดเนี่ยเนี่ยเห็นปูดแตกมาเลยเปลี่ยนให้หมดเลยนะ แล้วเบอร์ เอ จี ดี เค นะ ปิ้นเปิ้ลที่ไหม้นะก็ เดี๋ยวทำความสะอาดขูดขูดขูดออกให้หมดอ่ะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูกันต่อ
ทั้งหลาย อันหนึ่ง
นี่นะ
บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติ
เนี่ยอาผมปลดออกแล้วแต่ไอ้ดำๆนี่จะขูดออกให้หมดนะ
อันเป็นอุทยาธิปัตย์ ในแผ่นดินใหญ่
แล้วก็เนี่ยไดเนี่ยแตกหมดนะ
อันเป็นราช
ตรงนี้ก็แตกไปด้วยนะเจ้าไซเตอร์รีโมทตรงนี้เนี่ยนะ
การกระทำกิจเหล่านั้น ยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้วหรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย
แล้วก็ เหมือนอีกเครื่องนั้นเลยอ่ะเครื่องนี้มัดไฟก็พังซะด้วย นะนี่
ข้อนั้นเพราะเหตุไร
สอดจนลวดขาดไหม้เกรียมหมดแล้ว
เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก
เนี่ย
บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย
ก็ เดี๋ยวก็ต้องพันใหม่ด้วยนะอันนี้
ส่วนบุตรคนใด มารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา
ทดรอบมาแล้ว นะ
ให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทา
ใกล้ๆก็จะเห็นอยู่นะ ลวด
ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีล
สอดจนขาด หมดแล้ว นะ
ให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทา
ดีเห็นซะก่อนนะถ้าไม่เห็นใส่เฟสไปแต่งานเข้า
ความถึงพร้อมด้วยศีล ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่
เสียเฟสเปล่าร้อนเปล่า อันตรายเฟสนะ
ให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะสัมปทา
ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราถอดมาพันก่อน
ความถึงพร้อมด้วยการบริจาค
นะ พันก็เหมือนเดิมกดเข้า
ยังมารดาบิดาปัญญาทราม
สี่รอบทางออกก็พันตามเขานี่แหละอันนี้อยู่ยี่แปดรอบ
ให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา
นะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเตรียมลวดก่อนนะ
ความถึงพร้อมด้วยปัญญา
คู่หนึ่ง
เป็นที่รู้กันว่า
อ่ะตอนนี้นะถ้าเราจะถอดนะ
เป็นสัตบุรุษ
ผมก็ให้แนะนำเอาครีมเนี่ยจับ
สี่ประการอย่างไรเล่า
นี่แล้วก็หัวแรง
คือ
ตะกี้ข้างบนนะ พยายามออกทีละอันละอันละอันจะกระชากให้ปิ้นเปิ้ลขาด
สุทั้งหลาย สัตบุรุษในกรณี
หรือว่า
แม้มีใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น
จะ เอาครีม ตัด
ก็ไม่
ก็ได้แล้วแต่
จะกล่าวทำไม
ความถนัดของแต่ละคนนะ
ถึงเมื่อถูกใคร
พยายามจะให้มันออกมาเป็น
สมมติ
ชิ้นงานอันเดิมนะ
ความไม่ดีของบุคคล
เพราะว่าบางคน
ก็นำเอาปัญหาไปทำให้เนื้อลดหย่อนลง
จะเอามานับลงนับรอบหรืออะไรเนี่ยมันจะได้
กล่าวความไม่ดีของผู้อื่น
ยังคงเดิมอยู่
อย่างไม่พิสดารเต็มที่
บางคนความเข้าใจไม่เหมือนกันนะ
รู้ว่า คนคนนี้จะ
ให้ความร้อนพอดีมันก็จะออกนะ
ที่สุด สัตบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือ
เหลือขดไฟย่อยสองจุด
แม้ไม่ถูกใครถามอยู่ถึงความดีของบุคคลอื่น ก็ยังนำมาเปิดเผยให้ปรากฏ จะต้องกล่าวทำไม ถึงเมื่อถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของบุคคลอื่น
ได้มาแล้วนะ ก็
ก็
ก็ไหม้เกรียมหมดเนี่ยนะ
ก็ทำให้ไม่มีเนื้อลดหย่อน
ดำหมด
กล่าวความดีของผู้อื่นโดยพิสดารลงเลย
นะ ก็เดี๋ยวรื้อ
สาม ข้อนี้
แล้วก็จำไว้แล้วก็พันเข้าอย่างเดิมนะ
ว่า คนคนนี้เป็นสัตว์
รื้อมายังไงพันเข้าอย่างนั้น
สาม ภิกษุทั้งหลาย
ยี่แปดรอบกับสี่รอบนะกดเข้าสี่กดออกยี่แปด
สัตบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือ
เดี๋ยวไปทำความสะอาดให้เรียบร้อย
แม้ไม่มีใครถามถึงความไม่ดีของตน
กดนี่พังด้วยไหมเนี่ย
ก็ยังนำไปเปิดเผยทำให้ปรากฏ
ยัง แต่ส่วนมาก
ทำไมจะต้องกล่าว
ที่มีสองแกนส่วนมากก็จะ
เมื่อถูกถามเล่า
ไม่น่ารอดก็จะพังอยู่บ่อย
ก็ไม่ถูกใครถามถึงความไม่ดีของตน
นะ
ก็ไม่นำเอาปัญหาไปถาม
สาเหตุก็ตรงนี้ตอนนี้เราไม่อยากพูดจริงเอาซ่อมพอนะ
ทำให้ลดหย่อนคิ้ว แต่กล่าวความไม่ดีของตน
เอาสักครู่เดี๋ยวผมไปรื้อก่อน
โดยพิสดารเต็ม ที่ ห้า นับถือสมาชิกในวงของมิตร
อ่ะนี่
เมื่อเป็นดังนี้
แกนที่เราแกะลวดออกแล้วนะก็จะพันเข้าตามเดิมนะ
มิตรเบื้องซ้ายนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเตรียมลวด
เป็นที่ตก
อ่ะอันนี้นะลวด ก็เนี่ย ที่เราแกะออกมา แล้วก็ตอกตะปูตอกหลักไว้เอาง่ายๆก่อนนะ หยิบเบอร์ยี่สิบสองมานะ ก็พันล้อมหลักล้อมหลักไปเรื่อยให้มันหนาเท่านี้นะนะคำนวณเดิมของเขาเนี่ย เอาเนี้ยแหละหรือจะมากกว่านี้ก็ได้ มันจะลงรูไม่ได้ นะ เอาตามเดิมเขาเบอร์อะไรก็แล้วแต่ ขนาดให้มันได้ใหญ่เท่านี้นะทางออกก็เหมือนกัน นะ อ่ะพันก็มาเดิมเดี๋ยวผมไปเตรียมลวดก่อน อันนี้สมมติว่าเราพันได้แล้วนะเดี๋ยวจะแถบแถบซ้ายแถบขวานะ ก็อันนี้มันทางทางเริ่มเข้ามาคู่อันนี้ทางออกนะ เกตมันก็จะขึ้น นี่อันนี้เส้นเดียวกัน อันนี้เส้นเดียวกันเอาอันนี้ กับอีกฝั่งปลายเนี่ยเอามาชนกันก็เป็น center ตรงกลางเป็น ground นี่ก็เป็น เอ ซี ซ้าย เอ ซี ขวา นะไขว้กันแบบนี้ก็ได้ นะ หลายๆอย่างนะ อ่ะลอง นี่จะขึ้นมา แล้วก็หักลงไป อ่าเป็นเป็น ground ไป นะ มันก็จะหักลงไปทีหลังนะแบบนี้ นะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะ นะ นี่จะเป็น ground นี่ เอ ซี สมมติห้าสิบ ศูนย์ ห้าสิบประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อ
พระศาสดาของท่านสอนว่าอย่างไร
อันนี้นะ
พระเถระคิดว่า
เป็น ไดที่พังถอดออกมาแล้วนะตัวนี้
ศาสดาของการโมคคัลลา ย่อมเป็นปฏิปักษ์ต่อพระศาสดา
ก็จะใส่เข้าไปใหม่
ควรที่เราจะแสดงอานิสงส์ของวีรภาพแห่งพระธรรม
ข้างในเป็นจี เค ข้างนอกเป็นเอจีนี่เป็น เอ จี
จึงกล่าวว่า
นะ
ผู้มีอายุ
อ่ะเดี๋ยวใส่ของก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูกันต่อ
เราเป็นผู้บวชใหม่
ส่วนหม้อแปลงนี่พันเสร็จแล้ว
มาสู่พระธรรมวินัยนี้ไม่นาน
นะ
ไม่สามารถจะแสดงธรรมแก่ท่านโดยพิสดารได้
รอบเท่าเดิมพันตามเดิมลืมยังไงพันอย่างนั้นนะ
เราจะกล่าวแก่ท่านแต่โดยย่อพอรู้ความ
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวดูต่อ
ทูลลานิพพาน
อ่ะตอนนี้นะ
ครั้นพระพุทธองค์ทรงประทานอนุญาตแล้ว
หลังจากที่ผมใส่ไดไปแล้วนะเดี๋ยวลองออนไฟดูก่อน
ท่านเดินทางกลับจากป่าหิมพานต์
นะ ปึ๊บมา
ประดิษฐานในวนศาลา
ไฟละ ฟอดลุกขึ้นดู
ที่พักริมสระฉันทานั้น พระผู้มีพระภาค
อ่า ได้มาแล้ว
พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกจำนวนมากก็เสด็จไปแบ่งไม้จุดจบให้ท่านด้วย
นะ นี่ที่ขาเกตทั้งหมด นะ นะ เออ พอเห็นอยู่เนาะพอนึกภาพออกอยู่เนาะ ต่อไปเดี๋ยวก็เอาเฟสมาใส่ นะ เป็นท่อนๆไปทีละขั้นตอนนะตอนนี้ ได้เปลี่ยนมาแล้วอาคาเกตเปลี่ยนมาแล้วมัดไฟที่พังเปลี่ยนแล้วนะเดี๋ยวใส่เฟสไปหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวก่อนนะทดลองก่อน นะ ค่อยๆทำไปเรื่อยศึกษาในทางมาวัดนะ <coughs> แป๊บนึงนะ
ในการประกอบ
ตอนนี้ก็ เราใส่เฟส
ในเวลากลาง
เข้าไปแล้วนะ ตัวท้ายสี่ตัว นะ
โทษในการเที่ยวไปใน
ต่อไปเดี๋ยวเราจะ
ความเมามีหกประการคือ
ออนไฟกัน
หนึ่ง
นะ
รำที่ไหนไปที่นั่น
เอาละ
สอง
เครื่องติดแล้ว
ขับร้องที่ไหนไปที่นั่น
พอความถี่ออกมาแล้วนะ
ประโคมที่ไหนไปที่นั่น
ร้อยสิบเจ็ดเค อันนี้ก็
เสภาที่ไหนไปที่นั่น
เสร็จแล้วล่ะนะ
ห้า
เสร็จแน่นอนแบบนี้แล้วก็เหลือใส่คอยครบนะ
เพลงที่ไหนไปที่นั่น
จับ
หก
ดู
เถิดเทิงที่ไหนไปที่นั่น
ขึ้นมีการสั่นอ่าดังแน่นอนแบบนี้ติดงานได้ชัวร์
คห เราได้นำมา
นะ
โทษหกประการในการเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมา
นะ ก็เดี๋ยวมาใส่เฟสให้ครบแล้วก็ประกอบ
คหบดีบุตร
นะแค่นั้นนี่ก็จะเป็นแนวทางการซ่อมนะพอชุดนี้
โทษในการประกอบเนืองๆซึ่งการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีหกประการคือ
ส่วนของอาวุธเขาไม่พังก็จะพังแค่ สภาพไฟ นะหลักๆก็
หนึ่ง ผู้ชนะย่อมก่อเวร
น่าจะ
สองผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไป
รถช่วงนี้มันช็อตอยู่แล้วเราก็พาเฟสพังได้พังนะเกตขาด
สาม ย่อมเสื่อมทรัพย์ในปัจจุบัน
แล้วก็แฮนเดิลรีโมทพังไปด้วยนะ
ถ้อยคำของคนเล่นการพนันซึ่งเป็นผู้ในที่ประชุมฟังไม่ขึ้น
ตอนนี้ใส่ของครบก่อนนะเดี๋ยวมาดูตอนประกอบเที่ยวหนึ่ง
พระมหาบุรุษจึงตรัสว่า
จากเราใส่เฟสครบแล้วอะไรครบแล้วนะเดี๋ยวผมออนไฟปึ๊บดูนะ
ก็ถ้าเช่นนั้นใหญ่ท่านจึงอ้างว่าบัลลังก์นี้เป็นของท่านเล่า ท่านได้บำเพ็ญการกุศลอะไรมา
ยกคืนออกไปแล้วนะปกติร้อย
ท่านสร้างบุญอะไรมา
สิบหกสิบเจ็ดเค
บัลลังก์นี้จึงเกิดแก่ท่าน
อ่า
พระยามารก็กล่าวว่า
นี่ไปกัน ซ่อมเสร็จสมบูรณ์แล้วนะเราไปลองเสียงก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
เราบำเพ็ญทานมามากบัลลังก์นี้จึงเกิดแก่เรา
จะซ่อมจะอะไรก็คิดวิเคราะห์ดูก่อนนะ
พระมหาบุรุษก็ตรัสหาพยาน
นะ
พระยามารก็อ้างเสนามารของตน
ภาคไฟพังได้พังรถพังทุกอย่างก็มีเหตุผลนะเราค่อยคิดวิเคราะห์ไปอาการเสียมันร้อยแปดพันเก้าอันนี้เป็นแนวทางมวยวัดนะ
พระมหาบุรุษจึงตรัสว่า ข้อที่ท่านอ้างว่าได้บำเพ็ญทานมานั้นจงยกไว้ก่อน
เดี๋ยวเจอกันคลิปอันต่อไปอันนี้ไว้ที่นี้ก่อน